สุดยอดอาจารย์มือมิกอาจารย์มอสสุดยอดอาจารย์นักดนตรีทุกทุกท่านทุกๆชิ้น
สุดยอดจริงๆเลย เออ โอ้โหวันนี้ระบบเสียงแบบฟังแล้วมัน
ฝ่าวฝ่าวบอกกันให้พี่น้องฝ่าวบอกเด้อ
เออ ฝ่าเอิ่นกันมาก
มาเด้อมือนี่แกล้งแกล้งว่าสัน
แจ้งแจ้ง
แจ้งแจ้งพี่แจ้ง
มานี่รู้มากันเนี่ย
เอามาแม่
โอ้ยกูเห็นยืนแต่ว่ารถ
วันนี้เดี๋ยวอุ๋งอิงจะมาร้องเพลงสนุกสนุกเพราะว่าวันนี้อุ๋งอิงพาแดนเซอร์ประจำตัวมาด้วย
เด็
เอาเหรอ
นี่เหรอ
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้มีแดนประจำตัวแล้ว
มึงอย่าไปยืนอยู่ใกล้ๆชักโครกเลย
ไปยัง
แปลง
กูเคลียร์ใส่หันกูลาดน้ำทิ่มเลยได้กู
เฮ้ย ว่ามันขี่ได้เฮ้ย
โอ้
ระวังด้วย
สิไปมามันเป็นฉี่จังไหนมันแรงคืออยู่
พ่อแดนเซอร์ลามันต้องมีสองคนเด้ผู้เดียวบ่ได้เด้
ต้องมีสองคนใคร
พูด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 อยู่พูด
เฮ้ย
เอา
มาแม่
มา
อ่ะอีเวอร์ไหม
เอาอีเบอร์จะไหนมึงกับบัก
บอบอ
มึงกลับมาแปลกที่สุดแล้ว
เดี๋ยว
เออเอาแปลก
หน้าตาแต่ละคนแหม
อย่าไปมึงกับมัน
ๆเออ
ไปยัง
เนี่ย
อย่าไปมึงกับมัน
เป็นยังไง
เออ
แม่นบ่เฮ้ย
แม่จะบอก
ไปไปไป
โอ้นี่แหละนี่แหละบอกแล้วบอกแล้ว
อย่ามาหูไป
บอกแล้ววันนี้
ไอ้มาตีกันหัวกูนะ
อ่า วันนี้อุ๋งอิงเอาความสนุกสนานมาฝากแฟนๆมา
ใช่
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องจากหันมีอย่างมาฝากพี่น้องแน่
จ๋า
จากหันมีอย่างมาฝากพี่น้องแน่นอกจากความมวลความซื่อแล้ว
สบู่อิงออนค่ะ
นี่
สบู่อิงออนพูดแล้วอ่า ฝนเอามาฝากพี่ตอนน้องด้านหน้าเวที
วันนี้นะ นอกเดี๋ยว วันนี้
วันนี้บัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพิ่มเงินอีกยี่สิบบาทรับสบู่ไปเลยหกก้อนโอ
เออ้ มือเนี่ย
ยคุ้มค่าคุ้มราคาหลาย
อ่า
เอาจากเบื้องหางเคียงเต้นได้เดี๋ยวเนี่ย
อยากเบิ่งหางเคียงจะถ่ายจะข้าวหนึ่งครับเออ
เอาแม่เวอร์ก็ลองให้เพิ่นเต้นตีละวัน
เออ
เออเว้ยลอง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 จังหวะ
จะจะเป้าให้เขาร้องถอดแต่หันใจเขาก็หันใจเพราะยิ้มอยู่เดี๋ยวนี้
ไปยังโรคเก้ามันก็ปวดอยู่ขามันจะมาปวดอยู่ข้อด้วยนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้หูก็ไม่ได้ยินอีอย่างนี้เลย
พ่อว่าหันน่ะโรคเก่าแม่นบ่
เป็นโรคเก้า
นี่ก็เป็นโรคสิบ
เออ
ขอ
มื่อนี้
ขอไว้อะไรให้แก่มุกอุ๋งอิงมุกนี้ด้วย
มื่อนี้เอาข้อมูลความสื่อมาฝากพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยากได้เสืองามๆเอ่อมีเจ็ดสีอ่ามื่อนี้มี
เออ
เจซีค่ะ
เจ็ดรุ่นเจ็ดแบบเจ็ดสีมีเสือ
อ่า
เจ็ดรุ่นเนี่ยแม่นแบบว่ามีเจ็ดสีคอยบอกถึงบอก
บอ
หลากหลายสีมื่อนี้มาครบเจ็ดสีมาฝากพี่ฝากน้องครับหลังเวที
อันนี้จักสีสันอันนี้จักสีสัน
อันนี้
แปดสิบเก้าเสียรถอ่ะ
บักลายืนขึ้นก็ได้เพราะต้องนั่งดอกละ
อ่า หลังเวทีเด้อ เอฟ ซี เพื่อต้องการเสืออุ้งอิง
ครับ
เอา
ครับมาฝากพี่ฝากน้อง
ขอบคุณนะครับวันนี้สบู่สมุนไพรอ่อนมีจำนวนจำกัดเอามาแจกให้กับพี่กับน้องนำอ่ะอุ้งหญิงพร้อมกับแดนเซอร์ห้าพี่น้องมวลเซนมาที่นี่อ่ะ
แม่น เลือกเพลงมาสักหนึ่งเพลง
เอ๊ะน้องอันนี้
เพลงเร็วๆด้วยอย่าเด้อ
แม่
โลกของพึ่งบ่เร็ว
เพลงเร็ว
มันเร็วตีเลย
มึงมึงเสียเพลงใดล่ะเฮ้ยจะสิเต้นได้
ไม่ยังเบ้อ
มันเป็นตาตอดปวดสบาย
เขาหักแขวเราแม่
อ่าขวมึงเอ้ยกูยืนอยู่นี่กูทั้งบ่ตื่น
ผู้บ่าวคนแรกก่อนก็ได้ค่ะ
ก็เรื่องขวัญเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาแจกฟรีแจกฟรี
แจกฟรีครับแจกฟรีสบู่อิงออน อ๋อเสื้ออุ้งอิงติดต่อหลังเวทีเลยครับไม่แพงติดต่อหลังเวทีเลย
ไม่เกินสามร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งตัว
สามร้อยห้าสิบ
เสื้อรายได้ทั้งหมดเราจะเอาไปร่วมสมทบทุนกองทุนเวอร์เพชรบัตร
โอ้
เซียวไปปัวโลกเก้า
อ๋อ
พ่อมอด
เขากสิไปทำบุญที่หลามันสอบไปทำบุญ
ครับผม ก็ถือว่าเราร่วมบุญด้วยกัน
บ่าวคนแรกก็แห่บอกหักก็เหตุการณ์หักโพดอายก็ได้หักให้น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด และน้อ บาดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอ บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขบัตรมาออกโตกาไอมีคนใหม่แบบบ่กักกันคักไอแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ เราเต้นได้ทุกเพลงดีตอนนี้
ก็วางแขนออกให้มันสุดๆหน่อยสิ
งานทองปังงา บ้านผู้กองละหานหมอ
จะได้ยินไหม ร้องสุดความลำสุดแรง
ลำใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แห่บอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักให้น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี อายละปิดหน้าต่างอย่างนี้โอ้ ย ทิมน้องสา ตัวหน่อยตัวติ๊กลิกอีหลี
หน้ามันนี่แหม